สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
คือวันเนี้ยที่เข้ามาคืออยากปรึกษาเรื่องการดริปวิตามินนะครับไม่แน่ใจว่าจะต้องแบบมีการตรวจหรือว่าคัดกรองไงก่อนบ้างที่เราจะทำดริปวิตามินนะครับ
แน่นอนครับก่อนที่เราจะให้อะไรเราก็อาจจะต้องทำการตรวจเบื้องต้นก่อนว่าร่างกายของเราเนี่ยขาดแร่ธาตุหรือว่าวิตามินตัวไหนเป็นพิเศษไหมซึ่งเราก็จะมีเครื่องมือตัวนี้นะครับที่ใช้ในการคัดกรองเบื้องต้น
อือหือ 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 อือหือ
คร่าวๆว่าน่าจะขาดวิตามินหรือว่า มีแร่ธาตุตัวไหนที่ต้องการบ้าง
อือหือ
สำหรับวิธีการตรวจก็ค่อนข้างง่ายนะครับเราจะใช้การตรวจจากที่ฝ่ามือนะครับเดี๋ยวรบกวนขอมือขวานิดนึงนะครับการตรวจนะครับจะทำทั้งหมด4จุดนะครับ
อือหือ อืม
จากผลการตรวจเบื้องต้นนะครับพบว่าแร่ธาตุที่คุณโจขาดนะครับก็จะมี ตัวสังกะสีแล้วก็ตัววิตามิน
อือหือ
B9 นะครับสำหรับตัวสังกะสีเนี่ยมีฟังก์ชันการทำงานในร่างกายหลายอย่างเลย
อือหือ
นอกจากเรื่องเพศนะครับที่เรารู้กันดีว่ามันช่วยเรื่องการสร้างอสุจิช่วยเรื่องสมดุลฮอร์โมนเพศชายใช่ไหมครับมันยังมีผลในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ครับเราสามารถกินเสริมก็ได้จากเช่นพวกหอยนางรมหรือว่าเราอาจจะให้เป็นอาหารเสริมแบบกิน
อือหือ ครับ อืม อือหือ อือหือ
แล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งนอกจากกินนะครับเราสามารถให้วิตามินผ่านทางเส้นเลือดได้ซึ่งจะ
อืม
ทำให้มีการดูดซึมได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็มีความเข้มข้นที่สูงกว่านะครับ
อือหือ ก็สำหรับใครที่สนใจอะครับลองมาปรึกษากับทางคุณหมอก่อนก็ได้นะครับลองติดต่อทางเพจไปได้นะครับจะบอกเลยว่าดีมาก